ดีชาว
ที่
พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ที่
อยู่กับช่องเด็กสะสมเหรียญนะครับ วันนี้ผมก็ได้เจอเหรียญหงส์นะครับ อยู่ตรงตู้ผม แต่มีคนเจอก่อนผม ผมก็เลยได้ซื้อต่อมา เขาไม่รู้มันเป็นเหรียญหายาก ผมซื้อต่อมาแค่40 บาทอะครับ เหรียญของแท้เขาไม่รู้ไง เขาแบบอยากติดเกมจัดอะติดเกม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับ ข้างหน้าก็จะเหมือน ก็มันจะกระโปะมันจะดูเหมือนปกติแต่หันดูข้างหลังนะ หันดูข้างหลังนี่จะกลายเป็นเหรียญหงส์เลยนะ นี่นะครับ ข้างหลัง ก็จะเป็นรูปหงส์ พอ ชนิดราคา 5 บาทนะครับ พศ 2530 นะครับ ข้างหน้าก็จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมนี่ รอคอยมานาน รอคอยมานานมากๆเลยนะครับ ก็ ต้องขอตัวลาแค่นี้ครับขอบคุณครับ